มาอีกแล้วชื่อนี้นะคะ อีลอน มัสค์ ค่ะ มหาเศรษฐีที่มีแนวคิดในการสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ล่าสุดเขาก็ประกาศว่าในอีก หก เดือนข้างหน้านี้นะคะ บริษัทของเขานั้นจะเริ่มการทดลองฝังชิปไร้สายในสมองของมนุษย์ค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคทางระบบประสาทและก็สมองนะคะ ต้องถามคุณ Saolak Chak ว่าหากเกิดเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะช่วยคนเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายแรก ๆ ที่มัสอยากจะทำให้สำเร็จนะคะก็คือ หนึ่ง ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตเนี่ยสามารถกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าสื่อสารได้อีกครั้ง รวมถึงฟื้นฟูเรื่องการมองเห็นด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ผ่านมาโครงการของมัสหลายอย่างที่ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างการสร้างจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ หรือการสร้างอุโมงค์ไฮเปอร์ลูปสำหรับการเดินทางด้วยความเร็วสูงนั้น เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะ แนวคิดเรื่องการฝังชิปไร้สายในสมองมนุษย์ค่ะ ก็ทำให้อีลอน มัสก์นะคะตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Neuralink ทำหน้าที่พัฒนาโครงการนี้โดยเฉพาะ แนวคิดหลักๆของโครงการนี้คือการฝัง Brain Chip Interface ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างคลื่นสมองกับอุปกรณ์ภายนอก โดยหลักการทำงานของร่างกายมนุษย์นั้นจะเริ่มจากสมองที่ส่งคำสั่งให้ร่างกายทำงาน ซึ่งระบบประสาทจะสื่อสารกันเพื่อสั่งการให้อวัยวะทำงานค่ะ ขั้วไฟฟ้าที่อยู่ใน Brain Chip Interface ค่ะ จะทำหน้าที่บันทึกข้อมูลเหล่านี้ไว้ แล้วก็แปลงสัญญาณเป็นอัลกอริทึมที่คอมพิวเตอร์นั้นสามารถอ่านได้ค่ะ ชิปรุ่นล่าสุดที่บริษัท Neuralink พัฒนาขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ขนาดพอๆกับเหรียญ ห้า บาทค่ะ และก็จะมีอิเล็กโทรดหรือว่าขั้วไฟฟ้ามากกว่า สองพัน เส้น แต่ละเส้นนั้นมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์นะคะ ส่วนกรรมวิธีการฝังชิปค่ะ เริ่มต้นด้วยการเจาะกะโหลกศีรษะนะคะ ให้มีขนาดเท่ากับชิป จากนั้นค่ะจะวางชิปปิดทับส่วนของกะโหลกที่ถูกเจาะออกไป ซึ่งการผ่าตัดแบบนี้ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝังอิเล็กโทรดลงไปในสมองทีละเส้นค่ะ บริษัท Neuralink จึงสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ผ่าตัดฝังชิปในสมองโดยเฉพาะ ที่ผ่านมานะคะทางบริษัทเนี่ยได้ทำการทดสอบในลิงและหมูไปแล้ว ซึ่งผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจค่ะ และนี่ก็คือคลิปการทดสอบในลิงเมื่อปีที่แล้วนะคะ วิธีการในเบื้องต้นก็คือเบื้องต้นเนี่ยจะสอนให้ลิงรู้จักวิธีใช้จอยสติ๊กซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการเล่นเกมค่ะ ด้วยการลากไปยังจุดที่ต้องการนะคะ โดยมีกล้วยบดที่อยู่ในหลอดเนี่ยเป็นรางวัลนะคะ ถ้าทำได้ก็จะได้กินกล้วยค่ะ เมื่อลิงทำได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่จะให้ลิงเนี่ยลองเล่นเกมใหม่เรียกว่าเกมไมปองนะคะ ด้วยการให้ลิงเนี่ยเลื่อนแถบที่อยู่หน้าจอทั้งสองข้างนะคะ เพื่อกันไม่ให้จุดเล็กๆที่เด้งไปเด้งมาเนี่ยมันหลุดออกจากหน้าจอค่ะ เล่นเกมคราวนี้ไม่มีจอยสติ๊กนะคะ แต่ลิงตัวนี้ค่ะ บังคับเล่นเกมด้วยการใช้สมอง สั่งให้แถบทั้งสองข้างเนี่ยเลื่อนไปมานะคะ และพบว่าลิงสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของแถบด้านข้างได้เป็นอย่างดี เล่นเก่งกว่ามนุษย์บางคนอีกนะคะเนี่ย และเมื่อการทดสอบผ่านไปด้วยดีนะคะ ลิงตัวนี้ก็จะได้รางวัลเป็นของชิ้นใหญ่นั่นก็คือกล้วยเป็นลูกค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าสมองนั้นสามารถสั่งการอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นเป็นสิ่งที่ทำได้จริง และนี่คือสิ่งที่มัสต้องการทำให้สำเร็จ ในขณะที่เป้าหมายแรกๆที่มัสต้องการก็คือ ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็สื่อสารได้อีกครั้ง รวมถึงการรักษาหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ที่มีปัญหาระบบประสาทหรือสมองให้มีอาการดีขึ้นค่ะ อย่างเช่น สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อส่งข้อความ ไปส่องดู Twitter หรือว่าไปดูคลิปวิดีโอได้ด้วยตัวเอง อีกสิ่งหนึ่งที่มัสต้องการทำให้สำเร็จนะคะก็คือ ฟื้นฟูการมองเห็น แม้แต่คนที่ตาบอดโดยกำเนิด มัสก็ต้องการให้คนเหล่านี้นั้นมีโอกาสได้มองเห็นโลกค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีข้อควรระวังถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากการฝังชิปในสมองค่ะ ข้อแรกก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าการผ่าตัดฝังชิปในสมองนั้นมีความเสี่ยงสูงมาก ดังนั้นหากอุปกรณ์ไม่พร้อม หรือว่ามีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้สมองนั้นได้รับความเสียหายได้ นอกจากนี้ร่างกายของผู้ป่วยบางคนอาจจะปฏิเสธชิปนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม รวมถึงความกังวลว่าหากวันใดวันหนึ่งการประมวลผลของชิปเกิดความผิดพลาดขึ้นมา รวมถึงอาจจะถูกโจมตีทางไซเบอร์ และทำให้สมองของเราถูกเจาะข้อมูลได้ นี่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความหวังใหม่ที่มาพร้อมกับความเสี่ยงค่ะ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่บริษัทของมัสเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่กำลังทดสอบการสื่อสารระหว่างสมองกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อีกบริษัทหนึ่งนะคะที่มีความก้าวหน้าในการทดสอบเรื่องนี้คือบริษัทซิงครอนค่ะ บริษัทนี้ได้ทำการทดสอบในมนุษย์เป็นครั้งแรกของสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ฝังในสมองแตกต่างจากของ New Neuralink ค่ะ โดยซิงครอนเนี่ยจะใช้วิธีใส่อิเล็กโทรดเข้าไปในเส้นเลือดสมอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เล็กๆที่อยู่นอกร่างกายนะคะ ซึ่งมันจะทำหน้าที่บันทึกข้อมูลการทำงานของระบบประสาท และแปลงสัญญาณเป็นอัลกอริทึมที่คอมพิวเตอร์สามารถอ่านได้ค่ะ ผลการทดสอบพบว่าผู้ป่วยสองคนที่เป็นอัมพาตสามารถทำภารกิจง่ายๆด้วยตัวเองได้นะคะ อย่างเช่นการส่งข้อความในแพลตฟอร์มต่างๆ การส่งอีเมล ซื้อของออนไลน์รวมถึงทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคาร ด้วยการใช้สมองสั่งการค่ะ และล่าสุดมีรายงานว่าคนไข้ที่เป็นอัมพาตในออสเตรเลียที่เข้าร่วมการทดสอบ สามารถใช้ iPhone และ iPad ได้ด้วยการใช้สมองสั่งการเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำกล่าวอ้างของมัสนะคะที่บอกว่าอีก หก เดือนข้างหน้าจะเริ่มทดสอบในมนุษย์ ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะว่าสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานั้น ก็ยังไม่ได้ยืนยันในเรื่องนี้ค่ะ คุณพรวดีคุณพึ่งนภา